สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่กับผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละ3คู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมนะครับฝากไปด้วยไลน์แอดของเราพักยก77ตามลิงก์ด้านล่างนี้รับรองไม่ผิดหวังครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์ Friday Night นะครับฟุตบอลลีกกลับมาเตะกันต่อนะครับไปเริ่มกันที่เวลา 01:45 ครับเกาโชเซราอิตาลีเวโรนาอันดับ 18 จะเปิดบ้านเจอกับโบโลญญาอันดับ 8 เวโรนา23 แต้มเกมล่าสุดบุกไปเสมอนาโปลีมา 0-0 นะครับปัญหาคือโทมัสอองลีกองหน้าตัวเก่งเจ็บนะครับแนวตัวหลักๆก็จะมีองเดดูด้ามิลานยูลิชข้างหน้าเป็นเควินลาซานย่านะครับเจอกับโบโลญญา44 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอมิลานมา 1-1 ครับมาโก้นาโตวิชกับโรเบโตโซเบรียโนเจ็บลงไม่ได้นะครับสามอนุก็จะเป็นนิโคลา โดมิเกสมูซาบาโรครับข้างหน้าเป็นนิโคลาซานโซเน่นะครับเกมแรกเสมอมา 1-1 ที่บ้านของโบโลญญาครับคู่นี้ก่อนเกมใกล้เคียงนะครับเขายกให้โบโลญญาบุกมาเป็นต่อเล็กน้อยแต่อย่าลืมว่าสถานการณ์โบโลญญาไม่มีลุ้นอะไรครับในขณะที่เวโรนาต้องหนีตกชั้นครับผมว่าเกมแบบนี้วัดใจเวโรนาในบ้านนะครับ ไม่แพ้เป็นอย่างน้อยไม่เสมอก็ชนะเชียร์เวโรนาครับ คู่ต่อมาไปที่เวลา 2:00 ตรงนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษอาร์เซนอลจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับทีมบ๊วยเซาท์แฮมป์ตันอาร์เซนอล 74 แต้มเกมล่าสุดบุกเสมอเวสต์แฮมมา 2-2 ครับมิเกลอาร์เตต้าก็เตรียมส่งผู้เล่นตัวหลักเหมือนเดิมนะครับปาเตกรานิตชาก้าแนวรุกบุกโยซาก้ามาตินโอเดกากาเบรียลมาติเนลลี่กาเบรียลเชซุสนะครับในขณะที่เซาท์แฮมป์ตันจมบ๊วย 23 แต้มเกมล่าสุดก็แพ้คาบ้านให้กับพาเลตไป 0-2 นะครับตัวหลักๆก็มีเจมส์วอร์ดพลาวนะครับมีคามาดินซูเลมานนาคาร์ลอสอัลคาลาสปอโอนูอาชูนะครับเป็นตัวหลักเกมแรกเสมอ 1-1 ที่บ้านของเซาท์แฮมป์ตันนะครับแน่นอนก่อนเกมอาร์เซนอลเป็นต่อแน่ครับเอาง่ายๆอาร์เซนอลลุ้นแชมป์ส่วนเซาท์แฮมป์ตันหนีตกชั้นนะครับเพียงแต่ว่าสถานการณ์ล่าสุดอาร์เซนอลเนี่ยหลังจากสะดุดเสมอมา 2 เกมนะครับนำซิตี้ 4 แต้มแข่งมากกว่า 1 นัดดังนั้นนี่เป็นโอกาสที่จะฉีกหนีออกไปเป็น 7 คะแนนครับผมว่าเซาท์แฮมป์ตันสู้ไม่ได้ครับอาร์เซนอลการันตียืนพื้น 2 ลูกมีแน่และอาจจะมากกว่านั้นคู่นี้เชียร์อาร์เซนอลนะครับ ไปปิดท้ายที่เวลา 2:00 อีกคู่หนึ่งครับในลาลิก้าสเปนครับเอสปันยอนรองบ๊วยเปิดบ้านเจอกับคาดิสอันดับ 16 เอสปันยอน 27 แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้เบติสมา 1-3 นะครับตัวหลักๆมีมาตินเบรดเวดเซกี้ดาเดนะครับข้างหน้าเป็นโคเซลูเจอกับคาดิส 31 แต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับเรอัลมาดริดมา 0-2 นะครับรูเบนโซบิโนรูเบนอัลคาลาสข้างหน้าเป็นโจเซคิโอกวาดิโอลานะครับเกมแรกเสมอ 2-2 ที่บ้านของคาดิสคู่นี้ก่อนเกมเอสปันยอนเป็นต่อเล็กน้อยนะครับเป็นบอลหนีตกชั้นทั้งคู่นะครับเพียงแต่ว่าเอสปันยอนฟอร์มแย่มากนะครับแพ้มา 6 เกมติดในขณะที่คาดิสก็แพ้ 2 จาก 3 แต่ผมยังมองว่าคาดิสยังดูมีทรงกว่านะครับเกมแบบนี้มีโอกาสออกเสมอครับซื้อ 2 มุมเชียร์คาดิสจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับสรุป 3 ทีมชอบไปที่เวโรนา อาร์เซนอลและคาดิสนะครับเหมือนเดิมนะครับฝากไปด้วยไลน์แอดของเราพักยก77ตามลิงก์ด้านล่างนี้รับรองไม่ผิดหวังครับขอให้ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ